ทุกคนครับ เนี่ยผมซื้อ สีย้อมผ้าตัวนี้ มานะครับ มาย้อมกางเกงยีนเก่าผมนะครับ ตอนแรกเขาก็บอกให้ใช้น้ำอุ่นประมาณ 45 องศานะครับ แล้วก็เกลือแกง 250 กรัม คนๆลงไป ผมไม่ได้ถ่ายขั้นตอนแรกให้ ได้ชมนะครับ แต่ผมก็ อันนี้ผม ทำเสร็จแล้วกำลังแช่ไว้ มาเล่าถึงขั้นตอนใหม่นะครับ คือตอนแรกแล้วก็ ทำน้ำอุ่นประมาณ 45 องศานะครับ แล้วก็เอาเกลือแกงลงไป 250 กรัม คนๆให้เกลือละลาย แล้วก็เอาเนี่ย สีย้อมตัวเนี้ยผมซื้อมาเป็นสีอินดิโก้ยีนนะครับ สีย้อมตัวนี้คนเทลงไป แล้วก็คนให้ละลาย เสร็จแล้ว เราก็เอากางเกงยีนเก่าที่เราต้องการย้อมน่ะ มาใส่ลงไป จุ่มลงไปในน้ำนี่แล้วก็คนคนคนประมาณ 15 นาทีนะครับ พอเราคน 15 นาทีเสร็จ เนี่ยก็แช่ไว้เนี่ยแช่ไว้อย่างนี้ แช่ไว้ให้จมอย่างนี้ เดี๋ยว มาดูผลลัพธ์กันนะครับ นี่นะครับหลังจากผ่านไป 45 นาทีที่แช่สีไว้แล้วนะครับ ก็มาล้างสีออก ล้างจน สีมันออกหมดนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้ด้านในนะครับ ด้านในจากที่มันเป็นสีขาวมันก็จะเป็นสีอินดิโก้ทั้งหมดเลยนะครับ <laughs> ริมนี่ ตอนแรกก็เป็นสีขาวแล้วก็ชมพูนะครับ แต่พอย้อมเสร็จแล้วริม สีชมพูมันจะ เด่นชัดขึ้นนะครับ แต่สีขาวมันจะกลายเป็นสีอินดิโก้หมดนะครับ กระเป๋า <laughs> นี่ก็สีขาวนะครับ ตอนแรก ก็กลายเป็นสีนี้ไปนะครับ ป้ายหนังก็ดำ ดำเลยนะครับ ป้ายหนัง ส่วนกระดุมก็ ไม่ติดสีนะครับ อันนี้ก็ไม่ติดสีนะครับ รอยสกรีนก็ยังอยู่ชัดนะครับ แต่ริมชมพูนี่รู้สึกจะเด่นขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ กลายเป็นสีอินดิโก้หมดเลยนะครับ แต่ด้ายที่เย็บนี่ ก็ยังเป็นสีเดิมอยู่นะครับ เป็นสีเหลืองอยู่เหมือนเดิมนะครับ และนี่คือ กลับ มาด้านนอกนะครับ ของกางเกงที่ผม ย้อมสีอินดิโก้ใหม่เข้าไปนะครับ นี่ตรงพับขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ริมสีชมพู ตรงที่เป็น รอยที่ผมใส่ซีดมันก็ยัง มันก็ ซีดเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าก็ มีสีอินดิโก้เพิ่มขึ้นมา นิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ตรงที่ซีดก็ยังดูซีดๆอยู่นะครับ แต่ว่าโดยรวมก็ สวยขึ้นอยู่นะครับ โดยเฉพาะตรงนี้ผมชอบเลย ตรงริมขา นี่ ด้านในมันจะออกม่วงๆหน่อยนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ ผมใส่ ตัวเนี้ยผมใส่แล้วก็ซักบ่อย มันก็เลยไม่ค่อยเฟดนะครับ ก็ ถือว่าสียังไม่เข้มมากนะครับ ตรงที่ซีดก็ยังดูเป็นซีดๆอยู่นะครับ หรือว่าผมย้อม วิธีการยังไม่ได้เท่าไหร่ แต่ว่าโดยรวมผมคิดว่าสวยดีนะครับ